ยดเลยออกอาวุธให้เยอะๆนะครับโอ้แต่ว่าปืนกลดูมานิ่งนะครับแล้วก็มีแข้งขวานี่ดูว่าแน่นเหลือเกินวงในตีได้ไม่ได้จับสวยนะครับเอาแล้วครับจะเป็นทางด้านของชาติเพชรเล็กนี่ตีก่อนครับ
ออกอาวุธกันหนักๆแล้วนะครับ ปืนกลเป็นตัวเดินเอาแข้งขวาไปครับชาติเพชรเล็กตั้งไว้ตั้งไว้คืนยังไงครับ โอ้คู่นี้นี่มา ถือว่าทันกันครับมีหมัด โอ้โหจังหวะออกนี่ออกทั้งหัวไหล่เลยครับวงในตั้งแขนตีกระตุกมากระตุกมามานี่แหละครับข้อแขนของปืนกลครับโชว์หน่อยก็ลูกแข็งแรง
ได้เหลี่ยมช่วยนะครับมาแล้วครับตอนนี้วงในสู้กันแล้วตอนนี้อาศัยเหลี่ยมตีกันนะครับดูจับได้ตีได้ไม่ได้เอาแล้วครับเกมการชกตอนนี้นี่ดวลเข่ากันอย่างเดียวเอาหักไม่ล้มชาติเพชรเล็กนี่ก็แทงโต้ทันทีโอ้ยเอาแล้วครับตอนนี้เริ่มจะทำได้ดีเหมือนกันชาติเพชรเล็กมีแข้งมาสลับด้วยเททิ้งเลยครับดอกนี้
โอ้โหเสีย เสียนิดนึงเสียล้มไม่เป็นไรยังไม่มีอะไรยกสาม อะไรนะก็เกิดได้เอ้านี่ ปืนกลแดงน้ำเงินชาติเพชรเล็ก
เน้นหนักกันที่ในแล้วครับ โอ้ยกนี้นี่ปืนกลมาชวนทะเลาะในครับพยายามจะจับให้ได้มาต้องระวังหมัดรอบวกกันอยู่ครับเข้าในหิ้วแล้วตีโอ้จังหวะจับจับน่ากลัวเลยครับปืนกลแข้งขวาไปครับแล้วก็นี่ครับแต่สุดท้ายนี่ชาเพชรเล็กเอาคืนด้วยการหักเททิ้งไปเลย
เรียกว่าพอเกี่ยวไว้นี่เททิ้งทุกทีนะครับทางด้านของเอามาเอาคืนได้หรือไม่ได้ครับทางด้านของปืนกล พยายามจะเบียดปล้ำในได้จับได้นะครับแต่ยังตีไม่ถนัดครับทางด้านของปืนกล
อ้าวชาติเพชรเล็กเอาบูแล้วบูบูแบบไม่ต้องไม่ต้องให้เล่นเชิงแล้วบูลุยเลยมีเฮมีฮาเอาเสียบไปเสียบมาปืนกลปืนกลอย่าช้าสิเอาเสียบไปทีนึงชาติเพชรเล็กโอ้โห
โอ้โหสุดๆเลยครับนี่แหละครับของดีครับ ของดีทางททบห้ากดเลขหนึ่งครับในศึกยอด muaythai ครับเจอกันทุกวันพฤหัสแบบนี้ครับ
เอาละครับ
ไม่มีใครยอมใครเลยครับพี่หลี
เกมการชกตอนนี้ถือว่าเบียดกันเหลือเกินทั้งนอกทั้งในนะครับเรียกว่ายังคงคู่ขี้สูสีเททิ้งได้ไม่ได้ครับเอาไม่ได้นะครับแยกก่อนครับตีไม่ได้นี่ต้องแยกเพราะเราเน้นมวยออกอาวุธกันนะครับ
เอาปลายยกปลายยก ชาติเพชรชาติเพชรก็เตะยัดไปเป็นโกนโต้โต้มาติดติด เอาถีบมาชาติเพชรชาติเพชรขยับโจมตีโจมโจมตีตีไป เอาตีแล้วขาขาตีไปเสียบขาอีกปลายยกด้วยนะ
โอ้วัดกันที่ความแข็งแกร่งเลยครับ ใครยืนระยะดีกว่ากันครับยกนี้ยกที่สามครับแข้งขวาคืนมาครับ เตะล่างคืนไปครับอ่ะแม่มันมันใกล้เชือกใกล้เชือกจับได้ตีล็อกได้ยัดคืนมาครับโอ้โห สุดๆครับมีทั้งนอกทั้งในทั้งคู่เลยครับพักก่อนคู่เดียว
ฐานจำกัดทั้ง ซี พี เอฟ ซี พี Meiji ด้วยนะครับนึกถึง Toyota K Motor เลย
เอาละครับยกนี้นะครับทางด้านของชาติเพชรเล็กทางทีมงานนี่บอกให้เดินสาดแข้งแล้วก็ปล้ำนายโอแต่โดนทางด้านของปืนกลนี่โต้สวยๆนะครับมีทั้งแข้งทั้งหมัดเอาวงในตีได้พอตีได้นี่เสียงเฮนี่ก็หึมทันทีเลยนะครับทางด้านของชาติเพชรเล็ก
เปิดเกมเดินชวนทะเลาะเลยครับชาติเพชรเล็กซ้ายซ้ายนำแม่มีหมัดจิ้มด้วยครับปืนกล ล็อกโอ้ดูจังหวะจังหวะจับขึ้นคอแบบนี้นี่โอ้โห ดูครับล็อกน่ากลัวมากครับอ้าวล็อกได้ล็อกได้ มันมันใกล้เชือกแล้วก็หักมาครับกรรมการแยกก่อนครับมันมันมันใกล้เชือกไปนิดนึงอะครับ
เอาละครับแลกกันสนุกครับคู่นี้ทางด้านของชาติเพชรเล็กพยายามเปิดเกมโอ้มีหมัดนี่ปืนกลก็มีบวกนะครับเรียกว่าไม่ยอมนี่นะครับดักแทงเอาละครับโดนต่อโดนใครจะยุบจะย่นก่อนกันครับคู่นี้โอ้ยหักล้มไปแล้วนะครับทางด้านของปืนกล
อ้าวยกนี้ยกนี้แข็งเลยอ่ะ เออสามยกไม่เท่าไหร่ยกนี้ออกลูกแข็งเลยเออ เออดูดิชกดูแล้วชกง่ายเลยนะครับ พอเริ่มมาตั้งแต่ต้นยกนี่ดูแล้วชกง่ายแข็งแรงด้วยนะครับปืนกล เออชาติเพชรเล็กโดนไปโดนมานี่ หอบเลยอ่ะอ้าวมูโดนอีกแล้ว
โอ้
รามสูรขว้างขวานไปทีนึงโอ้เกือบโดนปลายคางไง
โอ้แล้วดูหิ้วครับดูจังหวะหิ้วคอครับ โอ้โห แม่จับน่ากลัวมากครับปืนกล แต่ถ้าปืนกลต่อสุรัตน์นี่มวยฝีมือครับแต่ปืนกลปอประจักษ์นี่ดูแล้วนี่แม่จับแบบนี้น่าจะเป็นมวยเข่าครับ
เรียกว่าทั้งบูทั้งบุญนะครับนอกได้ในดีครับทางด้านของปืนกลปอประจักษ์แล้วก็แลกกันไปนี่เบียดกันไปแล้วทีต่อทีชาติเพชรเล็กนี่พอโดนหนักๆนี่ออกอาการยุบไปเองนะครับ
เออพอมา พอมาออกยกสี่นี่คนละเรื่องเลยอ่ะ ดูดิ ดูแกล็อกล็อกนอกล็อกในแกล็อกได้ดีหมดเลยนะครับทางปืนกล
สามยกยังดูว่าเบียดกันนะครับพอมายกนี้ โอ้ปืนกลโชว์เลยครับ ทั้งในแล้วก็เนี่ยครับดักแทงตอนนี้คิดไหลออกได้หมดแล้วนะครับ โอ้แล้วกระตุกมาแทงอีกทีหนึ่งครับปืนกล
โอ้ตอนนี้นี่ดูว่าจะคุมสถานการณ์แล้วนะครับปืนกลปล่อยให้ทางด้านของชาติเพชรเล็กนี่ซึ่งพยายามเดินเบียดเข้ามาหาแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับพอโดนหนักๆนี่ทำท่าจะยุบจะยอมไปเองโอ้แต่ยังมีบวกนะครับโอ้ทิ้งทั้งตัวเหมือนกันนะครับชาติเพชรเล็กเอาละครับปืนกลเองก็จะประมาทไม่ได้นะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นครับ
อ้าวปลายยกแล้วอ่ะ อืม ยกนี้ออกมาแล้วคนละเรื่องเลยอ่ะ เออดูดิปืนกล ดูดิหลบได้หมดอ่ะ เออ นี่โอ้โหอย่าอย่าดีไม่ลึกนะเรื่องนี้การคอเอาหมดยกหมดยกหมดยก
ฉีดยาเข็มบัลเริ่มเลยครับสี่สิบกำปั้นครับ
โอ้โห
สี่แสนให้ชาติเพชรเล็กครับต่อยอย่างเดียวครับสี่แสนท่องไว้ในใจต่อยอย่างเดียวครับน้าหมิง
หมัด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 ท่องหมัดอย่างเดียวอย่างอื่นอย่าเกี่ยวอาลี
เอาละครับต้องเดินสาวอย่างเดียวแล้วนะครับสี่แสนบาทนี่โอ้โหเรียกว่า ดาวบ้านได้ดาวรถได้เลยนะ
ได้เลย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 
เอาละครับต้องพยายามเดินต่อยอย่างเดียวโอ้ยลูกนี้ <laughs> เอาละครับทางด้านของปืนกล
เวลายังเหลือนะครับสองนาทีกว่าๆครับ ให้ชาติเพชรเล็กนี่ได้ลุ้นหน่อยครับได้ลุ้นหน่อยครับเศรษฐีใหม่อยู่แค่อืบอยู่แค่เอื้อมครับหมัดกระสอบแต่ว่ายังไม่แม่นนะครับปืนกลแก ยังหลบไปได้ครับ
เวลาต่อยนี่ทิ้งทั้งตัวเลยนะครับชาติเพชรเล็กเรียกว่าขอให้โดนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าก็ยังไม่โดนครับสี่แสนบาทครับอัดฉีดเอาละครับทิ้งทั้งตัวดูว่าปืนกลเริ่มคุมเกมนะครับมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ไม่ประมาทเอาละครับขยับหลอกล่อดูมีเขี่ยล่างด้วย วงในก็ปล้ำเอาไว้คุมเกมเอาไว้ครับ
ตอนซ้อมที่ค่ายนี่ต้องต้องซ้อมให้หลายๆอย่างนอกเหนือจากเตะกระสอบ ปั้มตีเข่าแล้วก็ต้องหมัดสักเออประมาณสักสิบห้านาทีทุกวันทุกวันต่อยหมัดด้วยอ่ะ ก็ดูไม่ต้องดูอะไรอย่างเขาทรายเงี้ยเออเป็นแชมป์โลกนี่ยอดนิยมเลยอ่ะเออนี่นี่
ต้องยืมหมัดเขาทรายมาแล้วครับ แต่ดูว่าโอ้โห พละกำลังนี่ลดน้อยถอยลงไปเยอะเลยครับเวลาเหลืออีกนาทีครึ่ง อ่ะมีอีกไหมครับงัดมาครับแล้วดูปืนกลครับไม่ไม่เป็นเป้านิ่งด้วยครับ โอ้โหดูครับมาโชว์เลยครับ
ในช่วงปลายยกนี่ออกลูกโชว์เลยนะครับทางด้านของปืนกล ชาติเพชรเล็กเองก็พยายามนะครับทางทีมงานนี่บอกให้เดินต่อยมาฟันศอกแต่ว่าโดนเข้าไปหนักๆเนี่ยเดินเข้าไปแล้วก็ยิ่งโดนนะครับทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ก็เริ่มจะท้อๆไปแล้วนะครับช่วงนี้
ชูมือมั่นใจเลยนะครับ ปืนกลปอประจักษ์ ชกออกทางททบห้าครับแฟนมวยทั่วประเทศนี่รับชมอยู่ เดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปนี่ก็เป็นฉลามขาวผู้กองหยาดสืบอุดมสุขนะครับ เจอกับวุฒิเดชอู่นิคมน่านท่าวังผาครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับถือว่าเป็นมวย เวทใหญ่ที่สุดในการถ่ายทอดวันนี้เลยนะครับทางช่องห้าครับ
ดูแล้วสงครามบนเวทีนี่ทำท่าจะสงบแล้วนะครับตอนนี้ ชาติเพชรเล็กเองก็พยายามฮึดอย่างเต็มที่แล้วนะครับสี่แสนบาทแต่ก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเพราะว่าเก๋าเหลือเกินนะครับทางด้านของปืนกลพอชนะได้นี่คุมเลย
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับโดยคุณพรชัยมุ่งเจริญพรครับนายกอบจ ที่สุรินทร์นะครับก็เรียนเชิญชมการแสดงช้างครับที่จังหวัดสุรินทร์ครับ สวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาครับวันที่สิบเมษายนนี้ครับเจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป พี่น้องสุรินทร์แล้วก็ จังหวัดข้างเคียงนะครับสิบเมษายนนี้ก็ไปที่ สวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาเช้าๆเลยครับเจ็ดโมงเช้าชมฟรีทั้งงานครับ เดี๋ยวมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับคู่เปิดหัวในศึกยอด muaythai ทางททบห้าครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ ปืนกลปอประจักษ์ครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนชาติเพชรเล็กปอพรพุนยิมไป เดี๋ยวเราจะพักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาดู